คุณพี่ขา เมียแพ้ท้องอยากกินน้ำพริกแมงดา กิ้งก่าต้มเกลือพะแนงเนื้อผัดเผ็ดอุ้ยอยากกินเป็ดเกาเหลาอยากกินแสงจันทร์เจ้า
โอ้โหเมียจ๋า ตายแล้ว
ยอดภูเขาจิ้มน้ำพริก
จะหาที่ไหนเอามาให้เรา
ช่วยหาให้เมียหน่อยสิคะ
หมดปัญญาผัวแล้วเมียจ๋า ไปกลางนา ไปจับแมงดานา เอามันมา ตำน้ำพริก กลุ้มใจยามเมื่อเมียแพ้ท้องแม้ปวดสมองเมียร้องกวนจูจี อยากกินแต่ของดีๆอยากไอ้โน่นไอ้นี่แกงชูชีเครื่องใน อยากกินพะแนงเนื้อผัดเผ็ดทั้งแกงส้มต้มเห็ดอยากกินเป็ดตัวใหญ่ๆเป็ดตายก็มีเอาไหม ยังไม่พอใจแถมแกงไก่ปลากระป๋อง อยากกินอื่นพอบรรเทาอยากกินยอดภูเขาแสงจันทร์เจ้านวลผ่อง แน่นอนลูกผมในท้องต้องเกิดมาครองจักรวาลเกรียงไกร แปลกใจไปให้หมอช่วยทีให้ตรวจให้ดีอาจมีผีอยู่อาศัย ตรวจดูก็รู้ทันใดไม่ใช่อื่นไกลมันยามากมายของเมีย โอ้ยไม่ไหวแล้วกลุ้มใจเหลือเกินเมียจ๋า โอ้โหแพ้ท้องอะไรกันอย่างนี้อยากกินไอ้นู่นอยากกินไอ้นี่ แม่อยากกินปีกินป่นเมียจ๋ากำปั้นไม่กินบ้างเหรอฮะ กลุ้มใจยามเมื่อเมียแพ้ท้องแม้ปวดสมองเมียร้องกวนจูจี อยากกินแต่ของดีๆอยากไอ้นู่นไอ้นี่แกงชูชีเครื่องใน อยากกินพะแนงเนื้อผัดเผ็ดทั้งแกงส้มต้มเห็ดอยากกินเป็ดตัวใหญ่ๆเป็ดตายก็มีเอาไหมยังไม่พอใจแถมแกงไก่ปลากระป๋อง อยากกินอื่นพอบรรเทาอยากกินยอดภูเขาแสงจันทร์เจ้านวลผ่อง แน่นอนลูกผมในท้องต้องเกิดมาครองจักรวาลเกรียงไกร แปลกใจไปให้หมอช่วยทีให้ตรวจให้ดีอาจมีผีอยู่อาศั ตรวจดูก็รู้ทันใดไม่ใช่อื่นไกลมันยามากมายของเมีย ไม่ไปแล้วกลางนา ไปป่าช้า ผูกคอตายสบายแฮ